สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นเลขเด็ดจากครูบาบุญชุ่มนะคะ เป็นการ เสร็จสิ้นภารภารกิจนะคะ การปฏิบัติธรรมนะคะ ปิดวาจา สาม ปี สาม เดือนกับ สาม วันนะคะ เรามีเลขเด็ดมาให้นะคะ ให้ทุกคนเลยนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ออกมาจากถ้ำนะคะ เมืองแก๊ส นะคะ รัฐฉานประเทศเมียนมานะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็เรามาดูกันเลยนะคะว่าเลขเด็ดนะคะ งวดนี้นะคะว่างวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ เลขเด็ดจากครูบาบุญชุ่มมีเลขอะไรกันบ้างนะคะ ทะเบียนรถนะคะของครูบาบุญชุ่มนะคะ ทะเบียนรถ เก้า เอฟ ขีดห้าหกเจ็ดแปด นะคะ แล้วก็กำหนดวันออกจากถ้ำคือวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็เลขทะเบียนรถเครนนะคะ หก ซี ขีดห้าเก้าสามศูนย์ นะคะ แล้วเรามาจับคู่กันเลยนะคะ เลขสามตัวนะคะ เกี่ยวกับครูบาบุญชุ่มนะคะ สามตัวจะมี เก้าห้าหก ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปด สามหนึ่งเก้า สามหนึ่งแปด หกห้าเก้า และ ห้าเก้าสาม นะคะ ส่วนสองตัวนะคะ สองตัวของครูบาบุญชุ่มก็จะมีนะคะ เก้าห้า ห้าหก หกเจ็ด เจ็ดแปด สามหนึ่ง สามแปด หกห้า ห้าเก้า และ เก้าสาม นะคะ ใครชอบเลขไหนนะคะ ให้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะคะ สนับสนุนแต่หวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้นะคะ ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ เลขเด็ดจากครูบาบุญชุ่มนะคะ ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนถูกหวยกันนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีค่ะ